โอ้ย เฮ้ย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  เอาล่ะครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MisterSixth แล้วเราก็อยู่กันในเกม Ark Survival กันอีกแล้วนะครับผม อ่า ตอนนี้เห็นฉากข้างหลัง น่าจะรู้แล้วนะ <laughs> เราจะมาตะลุยถ้ำลาวานะครับ จะเป็นถ้ำสุดท้ายแล้วนะครับของแมปนี้นะ อืม จะเป็นหนังไซไฟม้วนสุดท้ายของแมปนี้ดีกว่า พูดอย่างนี้ดีกว่า <laughs> เพราะมันก็จะน่ากลัวไม่ต่างกับไอ้สองถ้ำสยองคลิปนั้นเลยนะครับ <sighs> โอเค ก็ถ้าเข้าไปในถ้ำแล้วสว่างเดี๋ยวผมจะปรับแสงให้อีกทีนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือปรับแสงขึ้นมาเยอะมากเลยนะ เพราะว่าข้างนอกโคตรมืดครับ เดี๋ยวผมปรับแสงปิดให้ดูก็ได้ อืม เป็นไง นี่คือแสงปกตินะ ของนอกเกมนะ <laughs> เออว่ะ ไหนๆก็มืดแล้ว เราลองใส่หมวกกันนี่ก่อนเลย อ่า Night Vision ขอ Night Vision หน่อยครับ ขอ Night Vision หน่อยครับ อ่า โอเค มันก็ มันก็ดีขึ้นนะเนี่ย พูดถึงอ่ะ เออว่ะ เฮ้ย แจ่มแจ่มแจ่ม เดี๋ยวผมขอ ปรับกลับก่อน เป็นแบบโหมดโซน่าธรรมดา โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในถ้ำก่อนครับ ว่ามืดหรือเปล่า ไปเลยกันเลย โอ้ น่าจะมืดพอสมควรเลยฮะ ร้อนด้วย โอเค ทีนี้ผมเตรียมยามาแล้วแหละ แต่ว่า อันนี้จะช่วยได้ไหม อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ กินแม่งหมดเลยแล้วกัน <laughs> เฮ้ย ยานี่มันซ้ำกันเหรอ โอเค ไม่เป็นไร เราเตรียมยังไงเราก็เตรียมกระบอกน้ำมาแล้วครับ นี่ อ่า เราเตรียมกระบอกน้ำมาเผื่อแล้วนะ ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้มากแค่ไหนนะครับ แต่เรามีหมวกโซน่าอยู่น่าจะพอ แบบว่าเคลียร์ได้ไวนะครับ แล้วก็ผมเอานี่มาด้วย มันแบบว่าปืน เทคอย่างเดียวมันสู้ไม่ได้นะครับ อ๋อ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย อ่า หล่นมาเดมึง เอ้า มันตกลงไปแล้วครับ นี่แน่ ดูดิ พอเป็นมอนในถ้ำแบบถ้ำข้างนอกอ่ะ มันอ่อนกว่ามากเลยนะครับ พอถ้ำใต้น้ำทุกตัวเวลร้อยบวกหมด <laughs> เออ เออ มา มีอีกเปล่า โอเค ตรงนี้เกลี้ยงแล้วครับ เดี๋ยวขอไปดูตรงนี้ก่อน โห ตรงนี้ร้อนจัดอะ อะไรวะน่ะ เฮ้ย ทุกคนผมลืมเอาบาซูก้ามา <laughs> เออ โอเค ก็เคลียร์ไปอย่างนี้เลยแล้วกัน เรามีหมวกโซน่าเรา น่าจะไม่ต้องเป็นกังวลเยอะนะครับ โอเค อ๋อ โอเค ช่วยได้เยอะครับ แต่ไอตัวที่มันอยู่ในกำแพงนี่มัน น่ารำคาญจริงเลย บินออกมา เออ ไม่ตายอีก เอ๊ะเอ๊ะเห็นนะเห็นนะเห็นนะมีหมวกโซน่าแล้วนะ โอเคมาหมดแล้วทีนี้ เราติดอะไรวะเอาติดหิน โอ้ยโอ้ย โอ้ยคือถ้ามันประชิดมากๆกับผมไม่อยากใช้ปืนเทคยิงนะครับเพราะว่าปืนเทคกับมันระเบิดโดนเราด้วยนะ เอ๊ะหมดยัง ฮึบนี่ไงกระโดดยิงแบบ X shot เออ เฮ้ยตัวนี้แม่งถึกว่ะ โอ้ชักชักแม็กสิชักแม็ก <laughs> ทำไมไม่ชักแม็กล่ะ นี่แน่ อะไรวะ ตกใจหมด เออไปเราโดนยายแมงมุมอีกแล้ว โอ้ยอย่าพ่นอย่าพ่นใยนะอย่าพ่นใยนะ โอเค หมวกโซน่านี่แม่งดีจริงว่ะ อันนี้คือตายหรือยังเนี่ยกระโดดยิงแบบ X shot โหเฮ้ยเยอะเยอะเยอะเกินแล้ว เออ เอาวิ่งหนีซะงั้น เอาหนีไปไหนอะ ไม่สู้แล้วเออ ถ้ายิงนัดเดียวนี่ น่าจะมากันหมดอะ โอ้โหมาเป็นฝูงเลยแม่งเอ้ย ตาย เอ้ยหมดยัง โอ้มีปืนนี่มันโกงดีจริงๆเลยอะไม่ต้องชักกระสุนด้วยนะแต่ว่า ปืนมันพังง่ายไปหน่อยนะ โอเคเราไป ทางไหนก่อนดี โอ้ทางนู้นแม่งดูเยอะว่ะทางนี้ก็เยอะเหมือนกัน โอเคมาทางขวาก่อนแล้วกันครับ ขวาร้ายซ้ายดีนะ เพราะนั้น เราไปสู้กับเรื่องร้ายๆก่อน หมดยังจ๊ะ เอาเอา ไม่โดนเหรอตัวนั้นอะ เอ๊ะ ตัวอะไรมันร้องวะ ตัวอะไรร้องอยู่อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดอะไรปะวะ ผมว่าผมขอปรับแสงขึ้นสักนิดดีกว่าทุกคนผมมองไม่เห็นทางนะครับเดี๋ยวจะตกลาวาไปจบคลิปซะก่อน <laughs> โอเคพอดีขึ้นนะ ดูลาวาข้างล่างลาวาข้างล่างนี่ผมไปอ่านมาเขาบอกว่าตกไปก็ ตกไปก็ตายรอได้เลยนะฮะ มันจะค่อยๆเผาคุณ โอเคผมขอค่อยๆไปดีกว่าเนอะ อืม ตรงนี้ไม่มีอะไร ผมจะพยายามเปิดโหมดอ่า first person ตลอดทั้งเกมเลยนะ โอ้มีถ้ำนี่มันก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ พูดเป็นเล่นไปไอ้ตรงนี้ต้องกระโดดว่ะ เชี่ยถ้ากูกระโดดไม่ข้ามจะเป็นไงวะเนี่ย <laughs> อ่ะลองดู ฮึบ โอเค นี่ต้องกระโดดอีกปะเนี่ย โอเคไม่ต้องโดดแล้ว อ้าวแล้วทำไมถึงไม่มาช่วยเพื่อนล่ะ <laughs> โอเคทางนี้มีทางให้ไปต่อครับแต่ว่าทางนี้ก็เป็นทางลงเหมือนกัน โอเคอ้าวเฮ้ยค้างคาวเอ้ยไม่ใช่ไอ โอ้โอ้โอ้เชียดเชียด ไอ้นั่นไปไหนแล้ววะไอ้ แมงป่องอะ เฮ้ยเฮ้ยเราติดแล้ววะ มาบินมา ไม่ใครมันขู่วะ โซน่าไม่เห็นนะเนี่ย โอ้ยร้อนมาก ร้อนมาก นี่แน่ <laughs> ไอ้นี่วิ่งตามมาอีก เอ้ยเอ้ยมีแมงมุมมีแมงมุม โอ้ยมันพ่นใยโดนเราได้ไงวะ โอ้โห เราโดนอะไรวะ ทำไมอยู่ๆก็ร้องโอ้ขึ้นมา เอากระสุนหมดอีก ผมเกลียดแยแมงมุมจริงเลยอ่ะคือมันสโลว์ได้ก็ก็ไม่ว่าอะไรนะแต่ว่าแบบ ทำไมต้องบังจอกูด้วยไม่เข้าใจ ข้างล่างเหมือนจะมีอะไรให้เก็บปะ ดูมันเฝ้ากันอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทางนู้นก่อนไหมหรือว่าทางนี้มันสุดอย่างวะ อืม แต่โซล่ามันบอกว่าสุดแค่นี้นะเราลงข้างล่างก่อนก็ได้ โหเชี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> มีมีติดเกาะด้วยเอ้ยยิงมันลงลาวาได้ปะ เฮ้ยมันมันลงไปจุ่มอยู่ในลาวาแล้วดูดิ โอ้ขนาดเป็นเป็น monster เองเนี่ยเห็นปะมันตายแล้วครับมันอยู่ในตกลาวาตายนะ ขนาดเป็นเป็นไดโนเสาร์ในในเขาเรียกว่าอะไรอะไดโนเสาร์ใน dungeon อะยังตกลาวาตายเลย มา โอเค เราไอตัวนี้ง่าย นี่เลย เฮ้ยหลบหลบหลีกหลบหลีก อีกตัวนึงอยู่ไหน อ้าว อ้าวมันตกลาวาไปแล้วอ่ะ <laughs> นี่แน่กูมีโซน่าแล้วกูอ้าวกูแต่กูไม่มีกระสุน <laughs> นี่แน่ โอเคโอ้การมีโซน่านี่มันดีจริงๆเว้ย ไหนกล่องบอกว่าอะไร โอ้โห ครับ ขอบขอบคุณมากนะครับอ่า <laughs> นี่แน่ นี่แน่ เอ้า เอ้านึกว่ามันตาย กูว่ากระโดดสะเท่เลย เอ้ากระสุนหมดอีกแล้วกูโอ้ยแม่งมองไม่เห็นทางมองไม่เห็นทาง เออ ตายคู่ตายคู่ โอเค เดี๋ยวค่อยขึ้นกลับไปฝั่งนู้นครับเข้ามาดูในนี้ก่อน เฮ้ยเหมือนมันจะ เหมือนมันจะยังได้อีกไกลเลยวะ โอ้ยโห ตัวนี้ถึกมาก เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวขอวิ่งก่อน ชักกระสุนสิชักกระสุน เออ โคโรนาไวรัสโคโรนาไวรัสเออโคโรนาไวรัสเออ เออ รุนแรงจริงๆ นี่แน่เปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ยถูหูตัวนี้ถึกจัด เวลร้อยแปด มาเลย นี่ไงจ้องหน้าเหรอ ทางนี้ไปได้ปะเฮ้ยทางนี้ก็ไปได้เหรอ นี่แน่ดินไปเออ โหยิงเข้าหน้ายิงอัดหน้าเลย เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วตรงนี้เยอะเกินแล้ว นี่อะไรเนี่ย <laughs> โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยสถานะกูติดเต็มไปหมดแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย เออ เออเน้นยิงกระจายเน้นยิงกระจาย นี่แน่ เอาตัวล่างก่อน โอเค เอามาโดนค้างคาวตีตายนะครับเฮ้ยทำไมตัวนี้มันถึกจังวะ เฮ้ย ถึกมาก เออ ตายสักที ตายสักที อ้าว เราติดพิษอีกแล้วครับ เรา เราเป็นโคโรนาไวรัสแล้ว เออ ไปต่อ ไปต่อ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนเมื่อกี้ อุ้ย ถ้ำลึกมาก อะไรวะ ใครร้อง โอ้ย โอ้ย ตัวอะไรตีเราอยู่ ข้างข้าวมัน โอ้โห เอ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วเว้ย ขอวิ่งหนีก่อน ต้องใช้ปืนนี้แล้วแหละ มาเด้ มาเด้ โอ้ โอ้ นี่แน่ ผมไม่อยากใช้ปืนนี้บ่อยนะ กลัวมันพังก่อนจบถ้ำนะครับ เย้ โอ้ไออีกแล้วกู <laughs> เกมในนี้จะมีอะไรบ้าง อ๋อ ฮึบ กระโดดยิง กระโดดยิง ท่ามันเท่จริงว่ะ โอ้ย เฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้ อ๋อ ค้างคาว โอเค ตกใจหมด ข้างล่างนี่มีอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้นั่นเหมือนจะเป็น artifact วะ เฮ้ย เราเข้ามาอยู่ข้างในนี้แล้วเหรอ โอ้โห แต่ข้างในนี้แม่ง อันตรายน่าดูเลยวะ เฮ้ย เออ หมดไหม หมดแล้วไหม หมดแล้วนะ อ้าว มันตกลงไปตายหมดแล้วอ่ะ ดูดิ พวกน้องๆเด็กๆตกไปตายหมดแล้ว อ่า เราจะข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหม เราต้องเคลียร์พวกนี้ก่อน โอเค กินน้ำด้วย ให้มันเดินลง รอให้มันเดินลงลาวาให้หมด เราจะได้ไม่ต้องยิงเอง โอเค เฮ้ย ตัวนี้มันขึ้นมาได้ไงวะ เฮ้ย มันขึ้นกันมาได้อะ ทำไมมันขึ้นกันมาได้วะ โซน่าเราไม่เห็นด้วยครับ สงสัยมันอยู่หลังหินนะ เราจะวิ่งข้ามไปฝั่งนี้ได้ป่าวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ นี่ตายแล้ว โอเค ลองดู มา เออ โอเค รอดอยู่ รอดอยู่ ฝั่งนี้ล่ะมีอะไร อ่า ขอวิ่งข้ามไปแล้วกัน โอเค ตรงนั้นเป็น artifact ใช่ไหมเราขอไป artifact ก่อนก็ได้ เอาเฮ้ย ไม่ติด คืออะไรวะ โอ้ เราจะไปลำบากกันเนี่ย โอ้โหโอ้โอ้โอเค โอเค โชคดีที่ยังพกยาเลือดมานะ โอเค ขอ artifact ก่อนเลยถ้างั้น อ่ะ Artifact of the Massive เอาไปเลย โอเค ทีนี้เราได้ artifact แล้ว ตรงนู้นไปจะเจออะไรบ้างไหมเนี่ย เอ่อ เราขอไปทางที่มันใกล้ๆก่อนแล้วกัน ฮึบ อ้าว ตรงนี้มันสุดนี่หว่า กูโดดมาไหมเนี่ย เอ๊ะโอเค โดดกลับ ตกลาวาไหมเนี่ย กลัวตกลาวาจัดเลยตอนเนี้ย <laughs> ฮึบ อ่า โอ้ จะเอ๋ตัวเอง โอ้ย โดนยำมุมอีกแล้ว โอ้ อะไรอีกวะ โอ้ย ยายแมงมุมมองไม่เห็น โอ้ย เลือดจะหมด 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 โอ้ โอ้ย มีแอบอยู่อีก เติมเลือดก่อน เติมเลือด เฮ้ย ทำไมเติมเลือดไม่ขึ้นวะ ทำไมเติมเลือดไม่ขึ้นน่ะ เลือดขึ้นอยู่ปะ โอ้ย ชิบหายแล้วทุกคน เลือดผมลดอยู่อ่ะ อ่า ผมคงต้อง ทำยังไงดี โอเค หมดแล้วนะ ยังไม่หมดนี่หว่า เหลือตัวนี้อีก แต่เดี๋ยวเดี๋ยวขอกิน ขอกิน กินยาก่อน เนี่ย ทำไมเลือดมันถึงเติมไม่ได้อ่ะ อ้าว นี่ไง จริงด้วย เรากินยาผิดนะครับ <laughs> อ่า ชิบหายแล้วครับ กินยาผิดชีวิตเปลี่ยนเลย เดี๋ยวผมกลับไปรีเลือดก่อนดีกว่านะ เออ ไปรีเลือดเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมานะครับ ไปเติมน้ำด้วย แต่ว่าน่าจะไม่ซ่อมปืนนะ จะลองดูว่าหนึ่งกระบอกนี้จะพอจะจบถ้ำนี้ได้ไหมนะครับ ไป เราจะลองไปลุยอีกทางกันก่อนนะ อืม เรามาจากตรงนั้นใช่ไหม เฮ้ย ไม่มีตัวอะไรนะ เก็บก่อนละ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดู ได้อะไรวะ โอ้ย ก็ตีกูจังเลย โอเค อ๋อ ทางนี้ก็กลับขึ้นไปทางที่เราแยกลงไปข้างล่างนั้นครับ โอเค งั้นลองไปทางนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้าง เอ่อ ทางนั้นคือห้องไป artifact ซึ่งมันจะตันใช่ไหมที่เราไปตอนแรก โอเค งั้นเราต้องขึ้นไปข้างบนนี้ ขึ้นอย่างไร ใช้ฮุกเลยแล้วกัน เพื่อความชัวร์ ปึ๊บ โอเค เออ หมดไหม หมดนะ ก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง มีโซน่าแวบๆให้ดู โอเค เนี่ยข้างล่างทางตันนะครับ ที่เป็น artifact ที่เราเก็บไปอ่ะ เฮ้ย โอเค เกลี้ยง นี่น่าจะตัน โอเค ไปกลับ ขอดูทางขวาก่อน เฮ้ย เห็นนา มีโซน่าแล้วนะมาเด้ ฮึบ นี่แน่ นี่แน่ มีบางอาจ บางอาจมาแอบข้างในกำแพง ไปไหนได้บ้างครับตรงนี้ โอ้ ตรงนู้นมีที่ไปอีกว่ะ โอ้ มีทางไปเยอะมากเลยอะ สมกับเป็นถ้ำสุดท้ายของเราจริงๆ เดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อนแล้วกันครับ เอาทางที่มันมีทางเดินชัวร์ๆก่อนนะ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราถือว่าถ้ำนี้สำเร็จแล้วนะ คือเราได้ artifact มาแล้วครับ แต่ว่าเราอาจจะไปทางที่ลัดกว่าไงเมื่อกี้ เราเลยเจอ artifact เร็วนะครับ เอ้า กระสุนหมด <laughs> นี่แน่ วิ่งสวน วิ่งสวน โอเค อ้อ โอ้ยทางที่เราจะต้องกระโดดมาเมื่อกี้ ที่เราเลือกซ้ายขวาเมื่อกี้ก็ ก็มาจบที่นี่เหมือนกันครับ โอเค ถ้างั้นก็ไปต่อเลย นี่น่าจะเชื่อมทางกลับแล้วป่ะ โอ้โห เยอะจัด ต้องใช้ปืนนี้แล้วแหละ นี่ นี่แน่ นี่แน่ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน โอเค โอ้ ปืนเทคมันดีว่ะ ผมอยากได้แบบขั้นอื่นมั้งอะ พวกมัตเตอร์คงมัตเตอร์คราฟอะไรพวกนี้ไม่มีเหรอ <laughs> โอเค เอ้ย มึงเกาะอยู่ตรงนี้ได้ไงก่อน ฮะ มึงเกาะอยู่ตรงนี้ได้ไงก่อน มันเกาะอะไรวะ <laughs> มันเกาะอยู่ใต้ดินอีกทีนึงเหรอ โอ้ ดูไอ้นั่นอีกตัวหนึ่ง นี่แน่ ล่วงเลยมึง <laughs> โอเค นี่เราก็ อ๋อ นั่นไง นั่นเป็นลาวาตรงที่เรามาตอนแรกครับ นะ ตรงนั้นนะเห็นไหม ที่เรามาเดินมาแบบส่องดูอ่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็น่าจะวนขึ้นมาครบแล้วครับ เอ๊ะ ใครวะ นี่แน่ ไม่ได้แดกกูหรอก โอเค ถ้ำนี้ก็สำเร็จเสร็จสมบูรณ์นะฮะ แต่ตอนนี้เราต้องเคลียร์พวกนี้ก่อน ไม่งั้นออกไปไม่ได้ โอ้ยโอ้ยติดอะไรวะ ติดอะไรวะ โอ้ย ตก เออ โอ้ย เฮ้ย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 เชี่ย โอ้ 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 ดูดีเกือบตาย เออ ทีนี้กูจะทำไงต่อเนี่ย ผมต้องรีบยิงขึ้นฝั่งนี้เว้ย ไม่งั้นไม่รอดแล้ว โอเค อ๋อ อุ้ย เชี่ย ปาฏิหาริย์ โอ้ โอ้ เอ้ย คือ โอ้ ตอนนี้ใจผมเต้นรัวมากเลยเว้ย อ่ะ อ้อ โอ้ อย่างที่เคยบอกไปนะ คือผมเป็นคนที่ถ้าตกใจตื่นเต้นหรือแบบ หรือแบบผมตั้งใจอยู่ ผมจะโคตรเงียบเลยนะครับ แล้วคือเมื่อกี้แบบตอนร่วงนี่คือแบบ คือแบบมันวูบจริงเว้ย คือแบบ เชี่ย ใจหล่นมาอยู่ตะตุ่มของจริงเลยเมื่อกี้ ใจผมเต้นแรงกว่าเสียงใจในเกมอีกตอนเนี้ย <laughs> โอเค นี่แน่ ดีนะที่เราไปฝึกใช้แก๊ปฮุกกับการไปจับนกยักษ์มาเรียบร้อยแล้วครับ เราเลยรู้นะว่าจังหวะแบบพอตัดเชือกปุ๊บต้องรีบยิงอันใหม่ยังไงนะ ก็ขอบคุณนกยักษ์เลยเนี่ยที่แบบว่าเราเล่น Solo แล้วเราต้องไปจับมันนะครับ ขอบคุณการเล่น Solo ที่ทำให้เราได้มันมา จริงๆเหมือนตอนที่ผมอ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าถ้ำเนี้ยมันจะมี artifact สองอันนะ เอ้ยไม่ใช่มีไอ Create Loot นะครับ ไอตัว AirDrop อะสองอันนะ แต่ว่าผมเห็นอันเดียวเองอะไอที่ได้อันนี้มายังไม่ได้เช็คเลย นี่ปืนลูกซองนะครับ อืม วัสคราฟเลยว่ะ โคตรแจ่ม เฮ้ยทำไมเกิดใหม่เหรอ หรือว่าเรายังไม่ได้ไปวะ เราอาจจะยังไม่ได้ไปว่าทางนี้ อ่า มา มา ปืนจะพังพอดี เดี๋ยวกลับไปซ่อมได้ เสียงยิงเหมือน Star Wars นะ แอบแบบแอบคล้าย Star Wars นิดนึง <laughs> ฮึบ เฮ้ยเหี้ย เอาอีกแล้วนะ เฮ้ย อย่าตีกูดิ อย่าตีกู ใครตีกูวะ ไปเดี๋ยวกูหล่น เดี๋ยวกูหล่น เฮ้ย เอาไม่ติดอีก อ้าว มันไม่ติดเหรอ โอเค กินกินยาเพิ่มเลือดก่อน เดี๋ยวตาย อ้าวตรงนี้มันเหมือนจะหมดแล้วครับ โอเค เป็นที่มาให้ฟาร์มทรัพยากรเฉยๆนะ เนี่ยมีเหล็กกับ obsidian ให้ฟาร์มนะครับ โอเค ถ้างั้นก็ complete แล้วแหละ เราจะกระโดดกลับไงวะ ไปทีละขั้นแล้วกันเชี่ย กูกลัวชิบหายเลยตอนเนี้ย <laughs> อึ๊บ โอเค ขึ้นได้ โคตรเลยวะ โคตรระทึก โอ้ เกือบตายเลยเมื่อกี้ อ่ะ มาถึงปากถ้ำแล้วนะฮะ โอ้ โอเคครับทุกคน ก็ part นี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะ มันมากๆเลย <laughs> ระทึกด้วยใจจะวายด้วยเมื่อกี้ตกลาวานะครับ โอ้ย สุดๆจริงๆ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้มากๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย